ป่าชุมชนโดยชุมชนโนนทองอินทร์ ให้ถวิลถึงวิถีที่ใฝ่หา ความสงบชุ่มเย็นเด่นงามตา ด้วยรักษาร่วมกันหมั่นใส่ใจ ความสุขไหนจะเทียบได้ในวันนี้ ด้วยมั่งมีที่พระธรรมนำผ่องใส ป่าอยู่ดีคนมีสุขทุกๆวัย จากนี้ไปชั่วลูกหลานนิรันดร
ป่าโนนทองอินแห่งนี้นะครับมีความเชื่อมโยงกับอโรคยาศาลานั้น ถือว่าเป็นสถานรักษาพยาบาลให้กับพี่น้องชาวอุดรและอำเภอกู่แก้วตลอดมา เรามีองค์กรปกครองถิ่น เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เรามีอาสาป้องกันไฟรักษาการตัดไม้ทำลายป่า ป่าโนนทองอินแห่งนี้นะครับยังเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำเพื่อให้พี่น้องชาวตำบลโนนทองอินเนี่ยได้ใช้นะครับในเรื่องของเกษตรกรรมต่างๆ
ป่าดงกกเพิงนี่มีหลายพันไร่พุ่นละครับก็เหลืออยู่ประมาณ500กว่าไร่มีต้นยางใหญ่แล้วก็เพิงไม้ทั่งหลายๆห้างนะครับมีต้นที่เพิงน้ำหลายๆต้นนะครับเป็นจังไดชื่อว่าป่าดงกกเพิงนะครับ
ชุมชนโนนทองอินหรือป่าดงกกพึ่งให้ประโยชน์กับชุมชนทั้งบนดินและก็ใต้ดินนี่คือป่าอุ้มน้ำที่ให้ประโยชน์กับชุมชนอย่างแท้จริง
ตำบลเรานั้นได้มีการช่วยเหลือในการลดสภาวะโลกร้อน จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศที่1ในเรื่องของจังหวัดสะอาดโดยใช้โครงการนโยบายที่คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลได้นำเสนอครับ
ป่าโนนทองอินหรือป่าดงกกพึ่งเราสามารถนำสมุนไพรในป่ามาใช้เพื่อดูแลผู้ป่วยนะคะหรือดูแลชุมชนสามารถนำหาอาหารในป่าเป็นของป่าออกมารับประทานได้ใครเดินทางมาตำบลโนนทองอินจะไม่มีคำว่าอดค่ะ
สมุนไพรที่นำมาใช้ก็นำมาจากป่าดงกกพึ่ง ซึ่งเราใช้นวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ก็ขอนำเสนอเลยนะคะ ส่วนผสมของสมุนไพรไล่โควิดนะคะ
อีกอาชีพเสริมเริ่มจากอาหารคือผ้าพื้นบ้านสืบสานสมัยย้อมสีนวลตากว่าผ้าทั่วไปสวมใส่สบายมีรายได้เติม ดีใจที่ได้อยู่บ้านลูกหลานได้สืบทอดภูมิปัญญามีอาชีพมีรายได้ให้นำพาสุขอุราที่นนทองอินค่ะ